เรื่องจริงผ่านจอ
วินาทีชนนี้เกิดขึ้นบนถนนสายพหลโยธินลำปางตากพื้นที่ตำบลศาลาอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปาง ทันทีที่รถทั้งสองคันถลายลงเกาะกลางก็เกิดควันพวยพุ่งจากตัวรถเก๋ง ไม่นานนักไฟก็ลุกลามทั่วทั้งคัน
ก็ตอนที่ผมไปถึงอะครับตอนนั้นก็ทางเจ้าที่เทศบาลอะเขาได้ดับไฟไปแล้ว ทีนี้พอหลังจากดับไฟเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ผมไปถึงก็พบเป็นร่างผู้เสียชีวิตที่ยังคงติดอยู่ภายในรถเก๋งนะครับที่โดนชนท้าย นะครับเบื้องต้นยังตอนแรกยังไม่รู้ว่าเป็นเพศหญิงเพศชายหรือเป็นยังไงนะครับก็พบแต่ว่าเป็นผู้เสียชีวิตหนึ่งรายยังคงติดอยู่ในรถนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยไปถึงที่เกิดเหตุไฟก็ดับลงแล้วเพราะมีหน่วยงานจากเทศบาลเร่งนำรถดับเพลิงเข้าไปช่วยเหลือจนไฟดับลง แต่ก็ไม่ทันการครับเพราะมีผู้ติดอยู่ในรถไม่สามารถหนีออกมาได้ทันทำให้เสียชีวิต เจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงระดมกำลังที่จะนำร่างผู้เสียชีวิตออกมา แต่ดูแล้วไม่ใช่เรื่องง่ายครับเพราะไฟที่ลุกไหม้ทำให้ประตูรถไม่สามารถเปิดได้
ก็จะเหลือเพียงนำร่างผู้เสียชีวิตออกมานะครับก็อุปสรรคก็จะเป็นคือการที่เกิดเพลิงลุกไหม้เนี่ย ทำให้ ประตูเนี่ย ไม่สามารถที่จะเปิดได้ นะครับผมทางทีมผมก็ ใช้เป็นอุปกรณ์เครื่องตัดถ่างนะครับเปิดประตูเปิดตัวรถนะครับเพื่อนำร่างผู้เสียชีวิตออกมา
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาพอสมควรกว่าจะนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาได้ทราบภายหลังว่าผู้เสียชีวิตเป็นเด็กหนุ่มอายุ 17 ปีวันเกิดเหตุได้นั่งรถมากับคุณตาของเขาเพื่อไปทำธุระที่ขนส่งแต่ไม่ถึงจุดหมายก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นเสียก่อน
ก็เลยอัน จอดถอยไปหน่อย
อ่า
อืม
จอดรถแล้วก็รถก็มาโจรใต้
เออใช่ใช่
แล้วลุงไปไหนมากับหลานนะครับ
ก็ลูกบ้านมากำลังจะไปขนส่ง
จะไปขนส่งจะไปต่อ
จะไปขนส่ง
จะไปเสีย
ภาษีเจ้า
ไปต่อภาษี
ภาษี
เจ้า
มาก็สองคนกับหลาน
อืม
เจ้า
หลานอายุเท่าไหร่นะครับลุง
17
หลานนั่งมา
อ่า
ตอนโจรน่ะผมมาหันแต่ผมขี่รถตัวมารถลงห้องผมหันแต่ควนก่อน
หายควันก่อน
ควนขึ้นสกรรมไฟมันลุก
อ่า
หันลุงแกวิ่งออกมาลุงก็ช่วยกันดึงกำผมก็ไปแล้วผมช่วยน้องที่อยู่ในรถมาได้
อ๋อ
น้องแกติดอยู่แค่นั้นช่วยมันตันแล้วแหละ
นอกเจ็บอยู่ในห้อง
ครับ
แล้วก็ติดอยู่ในรถท่าน
ติดอยู่ในรถท่าน
แล้วทำไฟลุกเลยกะ
ตอนไฟลุกอยู่หลังอยู่ แล้วก็มันลามเร็วขนาด
ลุกเร็วมากเลย
มาถึงนาทีอ่ะมันขึ้นมาหน้าเลย
เออ
ตอนชนอ่ะมันชนปุ๊บก็รถมันดัน
ชนปุ๊บเนี่ยรถผมจอดปุ๊บผมเปิดประตูเลยผมรู้ว่าผมมีสติปุ๊บผมเปิดประตูเลยแล้วผมลงไปดึงเลย
หมายถึงว่าชนปุ๊บก็รถน้องก็ลงตกลงนี่เลย
ลงไปพร้อมกันพี่รถเขาจะลงไปพร้อมกัน
พร้อมกัน แล้วรถเขาไหม้เลย
อะไรนะครับ
ไฟไหม้เลย
ผมได้กลิ่นแล้วผมรู้อยู่แล้วสัญชาตญาณผมบอกอยู่แล้วพี่ถ้าชนลักษณะอย่างเงี้ยพี่มันชนท้ายกันผมรู้อยู่แล้ว
ครับแล้วมัน
ว่าเดี๋ยวมันมีโอกาสที่มันจะเสี่ยงเพลิงลุกไหม้ผมก็ลงเลยพี่ผมลงไปลากลุงออกมาลากลุงมาเสร็จปุ๊บประตูมันเปิดไม่ได้ผมจะดึงน้องอีกคนหนึ่งออกมาผมดึงไม่ได้ไฟมันลุกจนถึงเบาะหลังแล้วผมเต็มที่แล้วพี่
ออกไฟไหม้ ลูกใจแม่มา
มันลุกจากด้านหลังครับเพราะว่ารถเนี่ยมันชนท้ายเนี่ยถังน้ำมันถังแก๊สเนี่ยแล้วผมได้กลิ่นแก๊ส LPG ผมรู้อยู่แล้วว่ามันมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นเนี่ยผมลุกปุ๊บเนี่ยผมรีบวิ่งลงไปแล้วก็คือลากออกมาก่อนจนผมได้กลิ่นแก๊ส LPG เนี่ยมันหึงมากละหึงมากผมรู้แล้วอย่างเงี้ยไม่ได้ละเวลามันมีน้อยมากผมก็พยายามดึงเพราะผมรู้ผมมีสติอยู่ตั้งแต่ตอนชนผมรู้แล้วแต่ว่าผมเลือกว่าผมจะต้องชนเพราะว่าถ้าผมหักหลบผมเสียชีวิต รถคันหน้าลักษณะคือเขาจอดหลบด่านแล้วเขาถอยอยู่พี่ แล้วผมมาเนี่ยผมเพิ่งออกจากปั๊ม LPG ตรงเอสโซมาตรงสยามแก๊สผมเนี่ยเพิ่งจะใส่เกียร์5เองเพิ่งจะวิ่งอยู่สักประมาณ90 100หนึ่งเองมาเรื่อยๆแล้วเราเห็นด่านตาช่างเนี่ยเรารู้อยู่แล้วจะมีกล้องเราผ่อนอยู่แล้วเราไม่ได้ขับมาเต็มที่ก็คือ100หนึ่งไม่เกินนี้ครับมาเรื่อยๆรถโฟมาเรื่อยๆแล้วมาอยู่ดีๆปุ๊บคันนี้ก็เบรกจากเลยพี่ อยู่ดีๆแล้วเขาก็จากเลยจากปุ๊บผมตัดสินใจแล้วผมต้องชน
เขาถอยมาแล้วเขาถอยมาแล้วก็จอดเลย
เขาถอยมา
จอดแล้วเบรกเลย
ผมต้องชนผมต้องชนผมรู้ว่าผมต้องชนถ้าผมไม่ชนผมตาย
จากคำบอกเล่าของคู่กรณีที่ขับรถกระบะบอกว่ารถเก๋งที่ถูกชนนั้นถอยหลังมาจึงมองไม่เห็นแล้วก็หักหลบไม่ทันเลยต้องชน เราจะย้อนกลับไปดูกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพไว้ได้ว่าแท้จริงแล้วเหตุมันเกิดขึ้นอย่างไร จะเห็นได้ว่ารถเก๋งคันดังกล่าวถอยหลังมาจริงในเลนขวาคือเลนที่รถทำความเร็วนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้รถกระบะชนท้ายนำพาไปสู่ความสูญเสียเมื่อสอบถามผู้ขับขี่รถเก๋งก็ยอมรับว่ารถของตนเองขาดการต่อภาษีตั้งใจจะไปต่อภาษีพอดิบพอดีแต่กลับเจอด่านตรวจของเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนจึงเกิดความกลัวไม่กล้าขับผ่านจึงได้ถอยรถมาตั้งหลักจนเป็นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นครับ เหตุการณ์ครั้งนี้มันไม่น่าเกิดขึ้นเลยครับครอบครัวต้องมาสูญเสียสมาชิกที่คาดหวังจะฝากผีฝากไข้เมื่อตอนโตจากความกลัวและก็ความประมาทไม่มีใครอยากให้เรื่องราวแบบนี้มันเกิดขึ้นเพราะสิ่งที่ได้รับกลับคืนมามันคุ้มค่าเสียเมื่อไหร่ล่ะ เหตุการณ์ครั้งนี้ถือว่าเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ใช้รถใช้ถนนเป็นอย่างดีครับ การเคารพกฎจราจรและระเบียบข้อบังคับตามกฎหมายเป็นสิ่งที่สำคัญมาก รายการเรื่องจริงผ่านจอขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ครั้งนี้และขอไว้อาลัยกับผู้เสียชีวิตมาณที่นี้ด้วยครับ
ผมเบรกแล้วนะ
เบรกละ
ผมถอยมาละ
ถอยมาละ
ผมถอยมาแล้วจะ เบรกว่าจะเอาเข้าห้างก็เหลียวพอรถมันไก่อยู่กันเลยว่า ถอยทำกำก็ต้มเลย
ต้มเลยโอ้ย
ควันมันขึ้นทางหลังช่วง เขาก็ไฟมันลุกเนี่ยเขาก็ ไม่จะเอาหลานติ๊กๆอ่ะ ทีนี้ไฟมันมาติ๊กๆอ่ะเอาหลานก็มาออกอ่ะ
อ่า
อันไอ้นั่นไอ้ที่ช่วยเขานะ
อ่า
มันว่าลุง พอก่อนชั่วก่อนชั่วก่อน
อ่าอ่า
มันไฟวาบหัวแล้วนี่
โอ้โห
ไฟนี่ผมติดนี่นะจนไป
อ๋อลุงก็เจอไฟเหมือนกัน
ผมก็เจอกันนี่เนาะ
อ๋อตอนที่ดึงตามาไฟลุกนั่นแหละฮะ
ไฟลุกกับไฟวาบนะกันแล้วนะบานนี่ว่าชั่วชั่วชั่วลุงชั่ว
โอ้โห โอ้โห
จากการ สอบสวนนะครับ คุณตาที่ขับรถเนี่ย ให้การว่ารถของตัวเองเนี่ยขาดต่อภาษีมาจำนวนหลายปีแล้วเห็นด่านตรวจจึงเกิดความกลัวนะครับกลัวว่าจะถูก จับกุมในข้อหาใช้รถโดยไม่เสียภาษีประจำปีนะฮะแล้วก็ถอยไป ขณะถอยก็ไม่ได้เปิดไฟฉุกเฉินหรือไฟกระพริบนะครับเพื่อเป็นสัญญาณเตือนให้กับรถคันหลังทำให้รถคันหลังเนี่ยไม่สามารถทราบได้ว่ารถคันดังกล่าวเนี่ยกำลังถอยหลังมาการอย่างนี้ครับมันได้ไม่คุ้มเสียนะครับหากคุณว่าคุณกลัวถูกเนี่ยก็ ควรจะยอมรับผิดซะนะครับโทษไม่หนักนะครับโทษการขาดต่อภาษีประจำปีเนี่ย เมื่อพบการทำผิดนะครับมีโทษปรับไม่เกิน 1,000 บาทนะครับ โทษปรับไม่เกิน 1,000 บาทแต่ถ้าขาดต่อเกินกว่า 3 ปีเนี่ยนายทะเบียนขนส่งนะครับอาจจะดำเนินการระงับแล้วก็เพิกถอน นะครับเพิกถอนหมายเลขทะเบียนแล้วก็สมุดคู่มือการจดทะเบียนของท่านครับและท่านจะต้องเสียค่าปรับอีกร้อยละ1ต่อเดือนนะครับจนกว่าท่านจะชำระภาษีเสร็จสิ้นนะเห็นไหมครับโทษปรับมันเล็กนิดเดียวครับได้ไม่คุ้มเสียกับการต้องสูญเสียคนที่รักไปในเหตุการณ์ในครั้งนี้ครับผม
หลานนอนตั้งหลุมเนี่ย
อ๋ออันนี้ยายหลานเราหลงยายนอนกับหลาน
เจ้า
ยายนอนกับน้องปายนะครับมายายเนาะอ๋อ
แต่มาหลังๆนี่ ไปนอนกับตาอยู่ ตรงนาแพะบน
วางเป็นที่พึ่งเนาะยายเนาะ
วางเป็นที่พึ่ง หมดนะฟักเอาดวงใจไปหมดอ่ะ
อ๋อ
ไม่ยังเหลือ
อ๋อ
เลี้ยงมาบดื้อบ่ครบหมู่ครบเปลี่ยน
อ๋อ หลังจากนี้ไปกับง่อมเหมือนกันนะยายเนาะ
ง่อมใจจะขาดนะ
อ๋อใจจะขาดเลยเนาะ ทำใจนะลุงเนาะทำใจแล้วนะ
ครับ
คิดถึงหลานเนาะลุงคิดถึงหลานเนาะ
ธรรมดาครับ
เป็นอุบัติเหตุเนาะลุงเนาะ
เอออุบัติเหตุ
เขาไม่ได้ตั้งใจเนาะ
อืม
ข้าวแม่
ดูเนาะ